มันจะแบ่งงานอะออกเป็นประมาณสี่ สี่แผนกย่อยๆ อย่างแรกคือการจัด โทษนะรูปมันไม่ขึ้น คือตรงนี้จะเป็นบูธของ robot ก็คือทางฟีโบเขาจะนำหุ่นยนต์มาโชว์ให้เรา ซึ่งอันนี้น้องๆไม่ทำอะไรน้องๆแค่เหมือนแบบจัดที่ไว้ให้เขามาโชว์หุ่นยนต์ก็พอ โอ้เชียร์มันไม่ขึ้นเลย คืออันนี้ photo อ่ะเอามาแล้ว พี่คัดมาแต่รูปผู้หญิงพวกมึงเลย คืออันเนี้ย photo อ่ะมันเป็นแค่บูธที่พวกพี่ทำเพื่อหารายได้ คือน้องๆอาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ดูจากหน้าพวกมึงแล้วก็น่าจะทำกัน โอเค ต่อมานะ อันนี้เป็นเวิร์กช็อปซึ่งแนะนำว่าให้มี ซึ่งก็คือพอเวลาน้องๆมาเดินดูอะก็อยากรู้ใช่ไหมว่า track นี้เขามีการเรียนอะไรบ้าง ก็เหมือนอันนี้เราจัดกิจกรรมแบบย่อยๆเล็กๆให้เขาได้ลองทำดูว่าถ้าเขาเข้าไปเรียน track เราเขาจะเจออะไรบ้าง อันสุดท้ายอันนี้หัวใจหลักที่ track เราต้องมีเลยคือการหารายได้ ซึ่งปีพวกพี่ก็ทำไว้ประมาณสองสามหมื่นก็ไม่ต้องกดดันนะแต่ปีน้องก็ควรจะทำได้เยอะกว่านี้ โอเค ต่อไปเป็น เอส ดี